ในข้อ 24 ครับ เห็นรูปปุ๊บ ทุกคนควรรู้เลยว่าใช้เทคนิคหยักซ้ายหยักขวา นะผลรวมหยักซ้ายเท่ากับผลรวมหยักขวานะครับ อ่ะมาดู มุมนี้ 20 องศาเนี่ยปลายแหลมของมัน ชี้ไปทางด้านขวา ตัวนี้คือพวกหยักขวา BEF 28 องศา ปลายแหลมของมันชี้ไปทางด้านซ้าย ไอ้นี่เป็นพวกหยักซ้าย EFC เราพูดถึง EFC เราพูดถึงมุมนี้อยู่นะ EFC นะ ปลายแหลมของมันชี้ไปทางด้านขวา อันนี้คือพวกหยักขวา แล้วก็ FCD ปลายแหลมของมันชี้ไปทางด้านซ้าย งั้นตัวนี้คือพวกหยักซ้าย ตอนนี้ครูก็เลยแยก หยักซ้ายครูใช้เป็นสีน้ำเงิน หยักขวาครูใช้เป็น สีแดง นะครับ แล้ว โอเค เขียนสมการเลยนะครับ หยักขวา เท่ากับ หยักซ้าย หมายถึงผลรวมหยักขวาเท่ากับผลรวมหยักซ้ายครับ เขียนเต็มๆเลย ผลรวม หยักขวา เท่ากับผลรวมหยักซ้าย หยักขวานะครับ ก็มี 20 กับมีเจ้าEFC ครับ มุมนี้ครับ EFC นะ จะไปเท่ากันกับ ผลรวมของพวกหยักซ้าย คือ 28 กับ 22 นะขอใช้สีเดียวกันเลยนะครับตอนนี้ นั้น EFC จึงเท่ากับ อันนี้ 50 ย้าย 20 ตัวนี้มาลบ ก็จะได้ EFC เท่ากับ 30 แต่โจทย์มันถามมุมกลับของ EFC นี่มันถามมุมนี้ มันถามมุมสีม่วงนี่ มันถามมุมนี้ งั้นมุมกลับของ EFC มันก็จะเป็นมุมที่รวมกับ EFC แล้วครบ 360 นะจึงคิดจากเอา 360 ตั้ง ลบด้วยขนาดของ EFC 360ลบด้วย 30 จึงได้ 330